คุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะว่าทาง Regent Home Car นะครับมีโปรโมชั่นให้ช่วงสงกรานต์นะครับส่วนลดนะครับมากกว่าถึงครึ่งแสนเลยนะครับซึ่ง Accord คันนี้ครับเข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเพจเดิมคุณผู้ชมครับจะต้องไม่มีรอยแกะหรืออะไรทั้งนั้นไม่มีสะเก็ดสีนะครับติดบริเวณเพจอันนี้ก็สีเดิมนะครับซอกในเดิมซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับให้หลังชัดๆนะเซ็นเซอร์ต่างๆครบๆนะครับกล้อง LaneWatch ครับมีให้แน่นอนนะครับเจ Regent Home Car ครับวันนี้นะครับผมมีรถแนว D segment มานำเสนอ 1 คันนะครับนั่นก็คือ Honda Accord ครับเป็นจวน 1.5 Turbo R เป็น 1.5 Turbo EL ครับไม่ใช่ RS นะฮะเป็น model year ปี 2019 ครับโฉม generation ที่ 10 นะฮะก่อนที่ดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับผมฝากนิดนึงนะฮะฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสู่การรีวิวกันเลยคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า Accord นะครับมีฐานการผลิตนะครับมาอย่างยาวนานเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นโฉม Gen 10 เนาะซึ่ง Accord ณ ปัจจุบันนะครับจะมีถึงโฉม Gen 11 แล้วนะครับเป็นออกข้างป้ายแดงตอนนี้จะได้เป็นโฉม Gen 11 นะครับซึ่งนะฮะถ้าเกิดใครที่ชอบ feeling ของเครื่องสันดาปครับโฉม Gen 11 จะทำให้คุณผู้ชมไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกรุ่นย่อยของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า eHEV หมดแล้วนะครับซึ่งคันนี้คือเครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบนะครับบอกคำเดียวว่าเสียงหวานมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทรถให้ฟังก่อนแล้วกันอันนี้สามารถสตาร์ทผ่านกุญแจรีโมทได้คุณผู้ชมครับนะฮะ สตาร์ทได้เลยนะเพียงแค่เรากดปุ่มล็อกรถทีหนึ่งนะครับปลดล็อกรถครับแล้วก็ล็อกรถอีกทีหนึ่งแล้วกดปุ่ม Engine Start ครับเท่านี้รถของเราก็จะสตาร์ทได้แล้วครับ ถือว่าค่อนข้างเป็นอีกหนึ่ง option ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในรถแอร์จะได้เย็นๆนะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนะครับบริเวณ exterior ด้านหน้าของตัวรถนะครับเสน่ห์ของ Accord ก็คือบริเวณกระจังด้านหน้าครับโฉม Gen 10 เนาะกระจังเขาอ่ะบริเวณตรงอินเตอร์คูลเลอร์คุณผู้ชมครับมันจะเป็นบอกว่าเป็นสีดำๆดุๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมครับเพื่อให้ดูถึงความพรีเมียมอยู่นะครับกระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Honda Mark นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับขยับไปทางด้านข้างคุณผู้ชมครับบริเวณไฟนะครับระบบไฟของเขานะครับเป็นแบบ full เลยนะฮะ LED เต็มระบบเลยพร้อมกับระบบของนะครับไฟเปิดปิดออโต้มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านบนนะฮะ จะมีบริเวณไฟเลี้ยวนะครับเป็นแสง LED ด้านล่างครับเป็นไฟ Daytime Running Light นะฮะแสงสีขาวไฟหลักเป็น LED เต็มระบบเลยนะครับขยับมาทางด้านล่างคุณผู้ชมครับบริเวณ fog lamp นะฮะเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันแสงสีขาวนะครับถือว่าดีไซน์ด้านหน้าทำมาได้ค่อนข้าง จะสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าสีต่างๆในแท้เดิมโรงงานนะครับผมขยับไปทางด้านข้างกันผู้ชมครับบริเวณล้อแม็กนะฮะอันนี้จะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานคุณผู้ชมครับเป็นขอบ16 นิ้ว17 นิ้วขออภัยครับขอบ 17 นิ้วนะฮะเป็นสีดำปัดหน้าเงานะครับล้อแม็กมาเป็นล้อแม็ก5แม็ก5รูนะครับดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับระบบความปลอดภัยครับ ABS ต่างๆมีครบๆแล้วนะแล้วบริเวณด้านในผู้ชมครับบริเวณเบ้าโช้คนะฮะนี่ดูนิดนึงนะครับเดิมสนิททุกจุดนะครับไม่มีส่วนของคราบสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมขยับมาส่วนถัดไปบริเวณด้านข้างของตัวรถครับซึ่ง อันนี้จะเป็นตัว Accord เนาะจะมีในส่วนของกล้อง Lane Watch มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับพร้อมมีไฟเลี้ยว LED มาให้นะครับกล้อง Lane Watch เป็นสิ่งที่ผมชอบใน Honda ของ Honda เนาะนะครับซึ่ง Accord มีให้แน่นอนนะครับในส่วนของมือเปิดประตูผู้ชมครับเป็นสีเดียวกับเป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นระบบ Smart Entry แล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับเพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวเราเนาะสอดมือเข้าไปครับ ปลดล็อกรถได้แล้วครับแล้วกระจกก็จะกางออกมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดจะล็อกรถครับก็เพียงแค่สัมผัสเบาๆทางด้านบนครับ รถก็จะล็อกแล้วนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่ค่อนข้างจัดเต็มนะครับอ่ะผู้ชมครับมาดูโครงสร้างกันสักเล็กน้อยแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับบริเวณฝั่งคนนั่งนะฮะ อ่ะผู้ชมครับดูกระดูกงูนะครับบริเวณเม็ดอาร์คต่างๆ marking ต่างๆผู้ชมครับกลมระยะเท่ากันชิดติดกันนะครับถือว่าสวยโครงสร้างเดิมนะครับ บริเวณส่วนถัดไปคือบริเวณด้านล่างผู้ชมครับรถของ Honda มันจะมีบริเวณเพจตรงนี้ผู้ชมครับเพจจะอยู่ทางฝั่งคนนั่งนะจะถ้าเกิดเพจเดิมคุณผู้ชมครับจะต้องไม่มีรอยแกะหรืออะไรทั้งนั้นไม่มีสะเก็ดสีนะครับติดบริเวณเพจอันนี้คือสีเดิมนะครับซอกในเดิมซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับน็อตด้านในไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับรวมไปถึงนะฮะบริเวณประตูด้านข้างนะครับน็อตประตูหน้าบริเวณเสา A นะครับเดิมสนิทไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนถัดไปผู้ชมครับมาดูบานที่2กันทางฝั่งซ้ายนี่ครับว่าโครงสร้างเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ดูนะครับ marking ต่างๆนะครับกลมคมสวยนะครับซอกต่างๆเป็นสีแท้เนียนเดิมนะครับ ซึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Accord เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้ความนิยมมาอย่างยาวนานนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่กรุงเทพมหานครราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8:30 นนะครับถึง 5:30 นนะฮะอยู่ในซอยวัดปากน้ำกระโจมทอง 15 นะส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับบางท่านอาจไม่รู้นะฮะ ที่เปิดถังน้ำมันคุณผู้ชมครับด้านในอ่ะมันจะไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นสวิตช์เปิดเนาะไม่มีมาให้นะครับต้องกดอย่างนี้เอาครับ เพื่อเปิด นะครับซึ่งพนักงานตามปั๊มเขาจะทราบอยู่แล้วนะครับอันนี้เติมน้ำมันได้ถึง E 20 E 85เติมได้นะครับอ่ะขยับมาทางด้านหลังคุณผู้ชมครับ ระบบของไฟนะครับเป็น guide lighting แล้วนะครับเป็นแสง LED แสงสีแดงนะครับเป็น guide lighting แล้วตอนกลางคืนเนี่ยคือสว่างมากนะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยครับเป็นระบบของ Full LED เรียบร้อยแบบเต็มระบบนะครับทางด้านหลังมีกล้องส่องถอยมาให้นะครับพร้อมกับ park sensor จัดมาให้เรียบร้อยนะครับเปิดไปดูฝาท้ายนิดนึงเก็บข้าวของเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับตามสไตล์ Accord นะฮะเก็บข้าวของได้จุใจนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆ สามารถทำได้นะครับผมมาดูภายใต้นี่ซิมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ดูไปพร้อมกันคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบๆนะครับอุปกรณ์แม่แรงนะฮะเปิดมาดูยางอะไหล่ซิโอเคยางอะไหล่มีนะครับซอกด้านในผู้ชมดูนิดนึงนะฮะบริเวณซิลิโคนต่างๆนะครับเดิมสนิททุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยการทำสีนะเพราะว่าบริเวณตรงที่เก็บยางอะไหล่ผู้ชมครับสีจะต้องเป็นสีผิวแบบเปลือกไข่ไก่นะครับจะต้องไม่เป็นสีเงาหรือเคลือบแลกเกอร์นะเพราะว่าอะไร ตอนออกห้างป้ายแดงทางโรงงานของรถนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ บริเวณตรงที่เก็บยางอะไหล่เขาจะไม่ลงแลกเกอร์กันนะครับ เพื่อเป็นการ save cost เนาะอ่ะ เบาะแถว 2 สามารถพับได้นะครับ โดยการดึงสลักตรงนี้คุณผู้ชมครับ อ่ะผมดึงแล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถแนว D segment นะที่สามารถพับเบาะได้นะครับ เนี่ยผู้ชมครับกรณีเราซื้อของชิ้นยาวๆมานะครับ เพียงแค่เราดึงสลักเนาะแล้วก็ผลักลงมา ก็สามารถนะครับใส่พวกของอ่ะชิ้นใหญ่ๆยาวๆได้แล้วนะ ถือว่ารถ D segment เนี่ยน้อยน้อยรุ่นนะที่จะทำได้นะครับเอาผู้ชมครับมาดูโครงสร้างกันต่อบริเวณด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าโครงสร้างเป็นประมาณไหนนะฮะบริเวณประตูฝั่งขวามือนะครับแถวแถวที่ 2 ดึงมาเลยผู้ชมครับ ดึงให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามนะครับบริเวณ marking ต่างๆสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการทำมารวมไปถึงด้านในครับซอกประตูเช่นเดียวกันนะครับน็อตไม่เคยมีการแกะขยับขยับนะครับ แกะเก่าใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวบานสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือบริเวณบานหน้านั่นเองนะครับ ว่าโครงสร้างเป็นประมาณไหนมีการโดนมาหรือเปล่าผู้ชมมาดูด้วยพร้อม ๆ กันเลยนะ อึ๊บดึงด้วยให้ดูเลยนะครับ marking ต่างๆนะครับ กลมคมสวยนะครับ บริเวณด้านข้างเพจสติกเกอร์คุณผู้ชมครับ ไม่มีร่องรอยนะครับในการโดนพ่นสีมานะครับนี่เดิมๆสนิทแห้งๆเลยนะครับ ด้านในครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งคุณผู้ชมครับ ไม่มีคราบสนิมนะฮะรถคันนี้การันตีได้อย่างหนึ่งว่านะฮะไม่เคยผ่านการจมน้ำมานะครับรวมไปถึงด้านข้างครับบริเวณประตูด้านหน้านะฮะน็อตต่างๆเนี่ยกลมคมสวยครับไม่เคยมีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผู้ชมครับบริเวณแผงประตูด้านข้างผมให้ดูนิดนึงนะ วัสดุของเขาเนี่ยฮะจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า soft touch นะครับทางด้านบนด้านล่างเลยเป็น soft touch หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเมมบอร์ดมีมาให้ 2ตำแหน่งนะครับ แล้วปุ่มบังคับทางด้านบนตรงนี้นะจะมีในส่วนของพับกระจกนะครับปรับกระจกซ้ายขวา แล้วก็มีจอยสติ๊กให้บังคับนะครับ center lock มีให้ล็อกกระจกมีให้นะครับ auto เนี่ยมีให้ 2 บานคู่หน้านะครับผมถือว่าค่อนข้างครบครันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันผู้ชมครับ ว่าภายใต้ฝากระโปรงนี้จะเป็นประมาณไหนครับ อ่ะมาเรามาเปิดดูกันเลยเป็นประมาณไหนคุณผู้ชม ฟืบโอ้โห คุณผู้ชมครับ เครื่องนะฮะแห้งๆแห้งๆเลยนะครับไม่มีส่วนค่าน้ำมันเยิ้มย้อยในทั้งสิ้นนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 1.5 Turbo VTEC นะฮะถือว่า แรงตื้อตาแน่นอนนะครับอ่ะผู้ชมครับดูนิดหนึ่ง เบ้าโช้คนะฮะน็อตต่างๆเดิมกลมสวยนะครับไม่มีร่องรอยการขยับแกะเกานะรวมไปถึงทางด้านในน็อตฝากระโปรงหน้าครับไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับบริเวณแก้มด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะครับบริเวณคานหน้านะฮะไม่เคยมีการแกะ ใดๆทั้งสิ้นเดิมสนิททุกจุดนะครับรวมไปถึงเบ้าโช้คฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมมาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ สวยมากนะฮะไม่เคยมีการแกะ body โครงสร้างเดิมนะครับทางด้านบนนะฮะอันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกลางคุณพี่สานะครับต้องเป็นประมาณนี้ต้องไม่ใหม่เกินไปแล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับเพจสติ๊กเกอร์แบรนด์ Honda ต้องมีนะทุกรุ่นบนฝากระโปรงหน้านะครับ ซิลิโคนจิกไปมีรอยเล็บนะฮะ feeling การจิกนะฮะจะต้องไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะครับอันนี้ทำให้คุณได้นะฮะซึ่ง Accord ที่ชอบอีกอย่างหนึงก็คือบริเวณฝาโปรงหน้าเนี่ยเขามีโช้คค้ำมาให้เนาะถือว่าค่อนข้างครบครันนะครับแล้วก็ใครอยากเป็นเจ้าของ Accord คันนี้นะครับผู้ชมครับราคาของเขานะราคาโปรโมชั่นนะผมมีให้นะครับดูให้จบคลิปล่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในห้องโดยสารครับว่าออปชันมีอะไรมาให้บ้างไปดูกันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Accord แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าระบบของ Accord มีระบบหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะก็คือในระบบของ Welcome Seat ครับ Welcome Seat คืออะไรใช่ไหมผมพี่คุณผู้ชมสังเกตที่เบาะให้ดีนะเดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกครับกดปุ่ม Push Start เบาะเขานะครับจะทำการปรับเข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อ Welcome ให้เราตำแหน่งเมมที่เราเซตไว้นะครับหรือถ้าเกิดเมื่อเราจะลงจากรถคุณผู้ชมครับตอนเราดับเครื่องยนต์นะกด Engine Stop ครับเบาะก็ขยับถอยหลังไป เห็นไหมคุณผู้ชม ถือว่าเป็นออปชันหนึ่งที่รถ D segment นะ ต้องมีนะครับซึ่ง Accord มีให้คุณเรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาฟังเครื่องยนต์กันฟังเสียงเครื่องยนต์กันเป็นประมาณไหนครับโอเคชึ่งเดียวติดนะครับอันนี้เครื่องยนต์ 1,500 cc เทอร์โบนะครับผมเบาเสียงก่อนนะเบาแอร์ด้วยเดี๋ยวลมเข้าเนาะครับโอเคนะครับคุณผู้ชมครับมาดูออปชันกันที่เขามีมาให้กับเจ้า Accord คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า Accord คันนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay อะไรได้นะแต่ต้องเป็นแบบเสียบสายนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เสียบสายนะ <laughs> ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับเป็นจอทัชสกรีนเต็มระบบนะครับมาดูกล้องถอยหลังกันก่อนเป็นประมาณไหนครับกล้องถอยหลังชัดๆนะเซ็นเซอร์ถอยหลังครบๆนะครับกล้อง LaneWatch ครับมีให้แน่นอนนะครับแต่กล้องขยับเปิดประตูนิดนึงซิคุณผู้ชมดูนิดนึงนะครับกล้อง LaneWatch ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับคือบริเวณในส่วนของพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็น multifunction แล้วนะครับวัสดุเป็นหนังทรงสปอร์ต3ก้านนะครับ test แต่หน่อยแต่ดังนะครับเป็นระบบของ Honda Sensing มีมาให้เรียบร้อยนะครับ Cruise Control มีมาให้รวมไปถึง Paddle Shift ครับการปรับ Paddle Shift มีมาให้เช่นเดียวกันและอีกโหมดที่ผมชอบครับอันนี้เขาได้มีโหมดการขับขี่ให้คุณผู้ชมครับเป็นโหมดสปอร์ตเมื่อเรากดปุ๊บหน้าปัดเรือนไมล์เราก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วเสียงเครื่องยนต์ก็จะเปลี่ยนด้วยนะผมเล่นให้ฟังทีนึงครับอันนี้คือโหมดสปอร์ตนะครับแต่พอเรากดโหมด Eco ครับหน้าปัดเรือนไมล์เราก็จะเปลี่ยนไปนะครับเสียงก็จะเปลี่ยนไปอันนี้คือท่อเดิมนะคุณผู้ชมซึ่งผมชอบนะการมีโหมดขับขี่ให้นะครับคันนี้เลขไมล์คุณผู้ชมครับเพียงแค่ 160,000 กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมออกห้างป้ายแดงมาเลยนะจ๊ะอ่ะส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับคือบริเวณแอร์นะครับอันนี้เป็นแอร์ออโต้แบบ dual zone ครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับปรับเล่นโหมดออโต้ได้ด้วยทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแรงลมก็จะเพิ่มขึ้นมาอ่ะผม test แรงลมให้ฟังทีหนึ่งแล้วกันอ่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงแรงลมไหมลมค่อนข้างแรงนะครับแล้วทางในส่วนของเกียร์ครับผู้ชมครับอันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์ CVT เรียบร้อยนะครับปรับเล่นโหมด manual ได้นะครับโดยการสับผ่านพวงมาลัยนะครับโหมดขับขี่อยู่ทางด้านล่างนะครับมีโหมด Eco หรือว่า Econ นะครับแล้วก็โหมดสปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับขยับมาคุณผู้ชมจะเจอกับในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ
กรุณาเหยียบแป้นเบรกมือเพื่อปลดล็อกเบรกมือ
เนี่ย ใช้งานได้ปกติครับ นี่ผมกดให้ดูเฉยๆ นะครับ โอเคส่วนต่อไปผู้ชมครับในส่วนของโฮเบรกครับโฮเบรกมีให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะฮะกรณีเราจอดติดไฟแดงครับโฮเบรกสำคัญมากนะทำให้เดินทางไกลเนี่ยครับมันจะไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่นะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับในส่วนของเบาะนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังครับทรงสปอร์ตนะซึ่งเป็นปรับไฟฟ้าครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งคนนั่งนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับเลยปรับได้8ทิศทางและฝั่งคนขับครับปรับเดินหน้าครับ ปรับถอยหลังนะฮะยกขึ้น กดลงครับหรือปรับพนักพิงต่างๆทำได้นะครับซึ่งมีในส่วนของด้านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับซึ่งผมว่าผมชอบนะระบบด้านหลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็มี memory seat ให้2ตำแหน่งที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับปรับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับตามที่เราเซตค่าไว้นะครับ แต่อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ายังไม่มีในส่วนของหมอนปรับไฟฟ้ามานะครับ ส่วนต่อไปผู้ชมครับในส่วนของ เราไปตรงไหนกันแล้วเนาะไปนี่แล้วนี่ที่พักแขนลืมเลยที่พักแขนผู้ชมครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นหนังนิ่มๆนะครับพรีเมียมนะขนาดก็ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะเปิดเข้ามา ความลึกครับประมาณครึ่งฝ่ามือได้นะครับมีที่บังแยกเอกสารแยกพวกเก็บเศษกระจุกกระจิกมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็วัสดุตรงคอนโซลกลางเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากใน Accord นะครับคือเขาเป็น soft touch แล้วนะคุณผู้ชมเป็นวัสดุนุ่มๆนะครับไม่มีร่องรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกตัดแสงมีมาให้นะครับแต่ไม่เป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะรวมไปถึงกล้องบันทึกหน้ามีมาให้นะครับกล้องหลังยังไม่มีนะครับ ที่พักแดดมีมา2ฝั่งมีกระจกให้แต่ไม่มีไฟคุณผู้ชมนะครับผ้าหลังคา กริบๆคุณผู้ชมครับประมาณสัก 90% ผ้าหลังคาสวยๆเลยนะครับไฟส่อง map คุณผู้ชมครับซ้ายขวาชัดเจนแสงสีเหลืองนะครับ ที่วางที่เก็บแว่นมีมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะฮะในรถ D segment นะซึ่งความสบายของ Accord ครับไม่ได้อยู่ที่ด้านหน้าครับอยู่ที่ด้านหลังเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูครับว่าเป็นประมาณไหน คุณผู้ชมครับเราลองมานั่งแถว2กันดูดีกว่าว่า Accord คันนี้ครับแถว2นั่งแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดผู้ชมนะครับอยากลองมา test drive รถของผมนะฮะมาลองนั่งมาลอง feel นะครับโชว์รูมของผมนะฮะอยู่ที่กรุงเทพมหานครราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8:30 นนะฮะถึง 5:30 นเลยนะครับหรือคุณพี่สามารถสายด่วนสายตรงนะครับหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับติดต่อมาได้ตลอดเวลานะจ๊ะอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูเบาะแถว2กันเป็นประมาณไหนครับ วัสดุต่างๆเป็นหนังนะไม่มีอ่อนแอนะครับปีกไม่มีเสียทรงฟองน้ำแน่นๆนะครับ เป็นหนังสีดำสุดพรีเมียมนะครับสรีระตอนนั่งคุณผู้ชมครับ มันจะไม่ได้นั่งหลังตรงนะจะแบบว่าปรับเอนมาในระดับหนึ่งนะครับผมมีส่วนสูงที่175นะ legroom ครับเหลือนะฮะ headroom ประมาณกำปั้นครึ่งครับถือว่ากว้างในระดับหนึ่งครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมครับ สามารถนั่งไขว่ห้างได้เลยนะ ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้คุณผู้ชมครับ แอร์หลังมีมาให้นะปรับแรงลมได้นะครับปรับทิศทางได้นะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับไม่มี power outlet มาให้นะครับขยับมาตรงกลางคุณผู้ชม โอเคนะครับเมื่อนั่งตรงกลางผู้ชมครับผมเจอสิ่งที่ต้องติแล้วนะครับเขาจะติดบริเวณเพลาตรงนี้นะครับเมื่อเราเอาขาไว้ข้างบนใช่ไหม อึดอัดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดแชร์กับเพื่อนๆครับก็ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ตรงนี้คือข้อเสียครับ หมอนตรงนี้รองคอเนี่ยมันปรับพนักพิงไม่ได้คุณผู้ชม เราจะนั่งท่าทางไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ถ้านั่งตรงกลางนะครับแต่ถ้าเกิดโดยสาร4คนเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดีเลยนะฮะอ่ะสุดต่อไปคุณผู้ชมครับบริเวณที่พักแขนนะฮะมีมาให้ พร้อม cup holder 2ตำแหน่งนะครับ ครบๆเลยหรือระบบ ISOFIX ต่างๆคุณผู้ชมครับ มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ISOFIX นะฮะมีมาให้เรียบร้อยอยู่ทางด้านนี้อันนี้นะครับนี่ ISOFIX มีมาให้นะครับผมซึ่ง Accord คันนี้นะครับมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้นะแต่ม่านข้างยังไม่มีนะครับอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับในระดับการรีวิวนะครับด้านนอกด้านในนะฮะเสียงเครื่อง body ต่างๆโครงสร้างเราถือว่าครบๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันนะครับโปรโมชั่นกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูด้วยกันครับผมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับออปชั่นต่างๆนะครับโครงสร้างภายนอกภายในนะครับที่ผมจัดมาให้ดูนะครับซึ่งคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งครับคือ Honda Accord ครับ 1.5 Turbo EL ครับเป็น model year ปี 19 นะครับเป็นโฉม generation ที่ 10 นั่นเองนะครับซึ่งราคาที่รีเจนตั้งไว้นะฮะอยู่ที่ 789,000 บาทครับแต่ถ้าเกิดผู้ชมนะครับดูคลิปของผมจนจบนะฮะแล้วติดต่อไปที่ด้านล่างนี้ครับโดยการแคปหน้าจอไปด้วยนะแล้วส่งไปนะครับรับไปเลยส่วนลดครึ่งแสนครับราคาของน้องนะฮะจะเหลือเพียงแค่ 700,000 นะครับ 39,000 บาทครับ739เท่านั้นเองนะฮะตกเรทผ่อนต่อเดือนผู้ชมครับจะผ่อนเพียงแค่ประมาณสัก 13,000 บาทตลอดสัญญาครับเป็นกรณีฟรีดาวน์นะครับ7 ปี84งวดครับและทาง Regent Home Car นะครับยังมีดอกเบี้ยเริ่มต้นให้ครับอยู่ที่ 0.99% นะค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอย่าลืมผู้ชมครับถ้าสนใจ Accord คันนี้นะครับอย่าลืมติดต่อไปที่หลังบ้านของเรานะครับ YT Regent นะฮะหรือติดต่อเบอร์สายตรงที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับติดต่อหาผมนะครับคุณเจเพื่อรับโปรโมชั่นต่างๆไปนะครับอ่ะหากชอบคลิปนี้คุณผู้ชมครับผมรบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ